IMF เตือนแล้วนะฮะว่าในที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจโลกหมิ่นเหม่ล่อแหลมจากการค้าของโลกที่จะได้รับผลกระแทกและความไม่แน่นอนแม้อัตราภาษีอเมริกาจะชัดเจนก็ตามนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว IMF เตือนแล้วนะฮะว่าในที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจโลกหมิ่นเหม่ล่อแหลมจากการค้าของโลกที่จะได้รับผลกระแทกและความไม่แน่นอนแม้อัตราภาษีอเมริกาจะชัดเจนก็ตามนะครับ ท่านผู้ชมครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจของโลกในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับมีสัญญาณที่ดีขึ้นบ้างนะฮะไม่งั้นแล้วเขาคงไม่ปรับตัวเลขของเศรษฐกิจโลกเนี่ยให้ขยับขึ้นบ้างนะครับ IMF เขาคาดการณ์อย่างนี้นะครับว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะฮะอาจจะเติบโตขึ้นไปแตะ 3.0% ปรับตัวเลขขึ้นนะจากเมื่อเดือนเมษายนที่เคยมองว่าจะโตแค่ 2.8 กลายเป็น 3% คือขึ้นมา 0.2% นะครับทีนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีในแง่จิตวิทยาแสดงว่าเศรษฐกิจโลกมันเริ่มฟื้นแฮะหรือมันขยายตัวขึ้นได้แต่มันแผ่วเหลือเกินเท่านั้นเองนะครับแต่พอเราไปเทียบกับอดีตที่ผ่านมา เราก็จะพบว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกนั้นยังไม่มีสัญญาณของการ ฟื้นตัวชัดเจนหรือเจอจุดต่ำสุดแล้วหรือกลับไปมีศักยภาพเหมือนเดิมในหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ฮะเศรษฐกิจโลกปี 2024 เนี่ยที่ตัวเลขสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจโลกโต 3.3% นะฮะ ในขณะที่ปีนี้ IMF คาดการณ์ว่าจะโตแค่ 3% ถูกไหมครับและในขณะที่ปีหน้าก็คาดการณ์ว่าจะโตต่ำกว่า 3% เพราะฉะนั้น ผมสรุปงี้ครับว่าตัวเลขคาดการณ์ทั้งหมดทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะฮะจะขยายตัว ลดลงนะครับพูดง่ายโตแต่มันช้าลงเนี่ยนะฮะถึง3ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี 2023 2023 เศรษฐกิจโลกโต 3.5 2024 เศรษฐกิจโลกโต 3.3 และปีนี้คาดว่าจะโต 3% เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมันขาลงมา3ปีติดเลยนะครับในขณะที่ปี 2026 IMF มองว่าเศรษฐกิจโลกจะโตเหมือนกันแต่โตบางมากเลยโตขึ้นแค่ 0.1% เท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าจะโตอยู่ที่ 3.1% สมมุติว่าจะเป็นอย่างนี้จริงนะโตต่ำ3ปีติดและปีหน้าถ้าโต 3.1 แสดงว่าเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างเป็นครั้งแรกในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับทีนี้ด้วยความที่เศรษฐกิจโลกมันอ่อนแอลงมาเรื่อยๆนี่นะครับ IMF ถึงกับบอกเลยนะครับว่าการที่ตัวเลขมันเคาะออกมาแล้วมันยังไม่เกิน 3.5% เนี่ยแสดงว่านี่คือการเติบโตของเศรษฐกิจโลกที่ต่ำที่สุดในรอบประมาณหลายทศวรรษที่ผ่านมาเลยนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ IMF ให้น้ำหนักมากที่สุดว่าทำไมเศรษฐกิจโลกปีนี้แม้จะโตขึ้นแผ่วๆนี่เป็นเพียงแค่ตัวเลขคาดการณ์นะฮะ มันมาจากภาวะการค้าโลกที่ตอนนี้งอนแง่นล่อแหลมและเปราะบางมากๆซึ่งเป็นผลกระทบมาจากมาตรการภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ไม่ว่าจะประกาศออกมาชัดเจนหลังจากวันที่1สิงหาคมไปแล้วซึ่งตอนนี้ประกาศไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่มันก็จะมีความไม่แน่นอนและความเสี่ยงสูงต่อไปเพราะอะไรทราบไหมฮะ อัตราภาษีทั่วโลกจะไม่เท่ากันเลย ในแง่ส่วนต่างหรือ on top ของภาษีที่เข้าสู่อเมริกา และด้วยความที่มันไม่เท่ากันเลยเนี่ยนะฮะความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศทั่วโลกในแง่ของการค้าระหว่างประเทศก็จะไม่เท่ากันเลย นะด้วยความที่จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าของอเมริกาที่เข้าไปอยู่ในปลายทางของแต่ละประเทศทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนครับจุดแข่งขันความสามารถในการแข่งขันของประเทศปลายทางที่เป็นคู่ค้ากับอเมริกา นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะถูกเปิดตลาดให้กับอเมริกามากยิ่งขึ้นเห็นไหมฮะสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่า เมื่ออัตราภาษีของประเทศคู่แข่ง ที่จะต้องผลิตสินค้าเข้าอเมริกาเนี่ยมีความได้เปรียบเสียเปรียบอาจจะยืนไม่เท่ากันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเกิดการแข่งขันในรูปแบบอื่นที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวคอยจับตาดูต่อไปนะฮะ นี่คือสิ่งที่ IMF นั้นก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มีการปรับตัวเลขใน GDP ของเศรษฐกิจโลกปีนี้ก็เพราะว่าถ้าเทียบอัตราภาษีเมื่อวันที่2นะแล้วมาจบวันนี้เนี่ยก็คือ 31 กรกฎาคมเนี่ยนะครับต้องยอมรับครับว่าอัตราภาษีเนี่ยมันลงเยอะจากวันที่2นะครับเนี่ย IMF บอกเลยครับว่าอัตราภาษีแท้จริงที่อเมริกาจัดเก็บเนี่ยนะครับที่เคยประกาศไว้สูงถึง 22.4% เนี่ย มันก็จะลงเหลือมาแค่ 17% เท่านั้นเองนะครับดังนั้นตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจโลกจะไปต่อหรือจะนิ่งหรือจะแผ่วคือการค้าโลกที่มีความไม่แน่นอนและความเสี่ยงสูงพูดง่ายครับล่อแหลมหรือว่าเปราะบางที่จะทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ